ในบิลมันก็มีหมายเลขในบิลมันก็มีหมายเลข
อืม มีหมายเลข
ที่ว่า
หึเห็นแล้ว
เห็นลงโตสุดท้ายมันคือที่เป็นหนึ่งนะครับ
เป็นหนึ่งนะเผยแล้วเด้นี่
หนึ่ง มาอีกแล้ว อ้าว
เลข
แค่นั้น
อ้าว
จังซี่นี่เลขจังซี่
เอง อืมเนี่ย
อืม
นี่จังซี่นี่จังซี่
อืมจังสี่
เออจังซี่
อา
เออ่
เด้อ
อ่าครับ
อ่า
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ได้มักกะเบิ่งเอาซื้อเอา
ครับ
หาบ่ได้ซักชวนพี่น้องมาเล่นการพนันใด
อืม
เด้อ
แต่แต่กะ
อืม
คืออาจารย์แมวนี่ เอ่อนอกจากความฝันแล้ว ไปที่ปูศาลอ่าศาลปูองค์ดำแล้วกะย่างที่มาอ่าอยู่ที่ปูขาวอยู่ในวัดบ้านเฮาเนาะ
แต่ว่างวดนี้หาผมบอกไว้ซะก่อนเนาะ
ว่า
เออผมตัดสินใจให้บ่ทันได้เด้
ครับ
อ่าหาบางเที่ยผมก็สิอยู่ยืนโตอยู่ภูขาวเด้อ
ครับ
ครับผม
อ่าอาจผมสิบ่ไป
นั่นแหละ ครับที่ที่ผมว่านี่หมายความว่า
อ่า
คือถ้าที่ตามอาจารย์แมวก็ตามให้ทุกคลิป
ครับ
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวสิว่าเอ้าเมื่อนั้นให้เห็นเห็นให้เลขนี่
เออมื้อนี้ให้เลขนั่นก็สิว่าอีก
นะครับ เออ เพราะว่ามันมันไปหลายหม่องเน้องงวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับมันก็ผู้เพิ่นติดตามเพิ่นก็สิว่าเอ๊ะจับจุดบ่ได้จับจุดบ่ทัน
แม่น
เนาะ
ครับ
เพราะว่าเลขอยู่เนี่ยของปูขาวเนี่ยเพิ่นก็บ่ได้ให้หลายโต
แม่น
เออเพิ่นก็บอกแล้วว่างวดที่ผ่านมาบางหนึ่งนี่คือตัวนี้เพิ่นให้มาให้ลูกให้หลานเบิ่งซะก่อนเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นสิหาครูจับครูให้
ครับ อืม
ครับ
คืนวันที่สิบห้าเด้อเพิ่นก็บอกอยู่แล้ว
ครับ
อ๋อ
เออแต่บาดนี้ผู้ลูกหลานก็ได้ไปก็เมียนกันทันตัว
อาจารย์
อ่าแม่น
อืม
เออเราก็บอกอยู่ว่าจะท่านเด้อสิจับสลับครูให้
ครับ
เออมันสิบ่ได้เสียเงินเสียทองหลายเพิ่นก็ว่าจั่งซั่น
อืม
อืม
เออแต่ว่าหมู่เฮาก็ว่าได้ยินว่ามันดังไปแล้วก็ย้านบ่ได้ก็ฟ้าวหาท่านตัว
อ่าจัดซะตัว
ครับ
เออก็จัดท่านแล้ว
ย่านบ่ทันเขา เออ สรุปแล้วก็มาออกโตโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับมาของสุดท้ายเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิจับสลับคู่ให้เนาะ
ครับ
เออมันก็ได้คือเพิ่นว่า
อื
ผมก็คิดเองผมเองเนี่ยพอแมวหรือว่าอาจารย์แมวนี่ก็บ่ได้ว่าถึงขั้นบรรลุอรหันต์เลย
ม อืม
ครับ
เออคือว่าขอน้ำเพิ่น
ขอน้ำเพิ่น
เออสิ่งที่เฮาบ่เห็นโตเพิ่นเนาะ
แม่น
เออแค่ว่าเป็นจิตวิญญาณจักเพิ่นสิมาง้อยอยู่ต้นไม้ใดเงาไม้ใดเฮาก็บ่ฮู้บ่เห็นเพิ่นดอก
ครับ
ครับ
เออตัวนี้มันก็อยู่นำบุญบารมีเฮาเนาะที่เฮาเคยเฮ็ดเคยสร้างมา
ครับ
เออเคยซอยเหลือญาติพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วย เออให้เพิ่นสวงเพิ่นเศร้าได้ลุกขึ้นมาทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเพิ่นก็ส่วนบุญส่วนกุศลนั่นก็ว่าสินำซอยเหลือผมผมก็คิดจังซั่น
อืม
ครับ
ที่นี่ปู่ขาวนี่มานิมิตคำขวัญผมเด้ ครับเราบอกว่าแต่ก่อนเราโอ้ยเห็นญาติพี่น้องบ่บ่ได้เรียกชั้นวรรณะเพิ่นว่า
อืม ครับ
เอออยู่บ้านใดจังหวัดใดเพิ่นก็เมตตาสงสาร
อืม
ที่นี่เพิ่นได้มาจังซี่แล้วเพิ่นก็สิซอยเหลือให้ได้อยู่ได้กิน ทุกจังหวัดทุกอำเภอ
ครับ
ครับ
เออเพิ่นบ่เรียกเลยเพิ่นวาจั่งซั่น
อืม
อืม
นี่ตนลูกตนหลานบางคนก็ออกโรงร่ำโรงเรียนแล้วก็ไปบ่เห็นบ้านเห็นช่อง
ครับ
ครับ
จนเฒ่าอยู่กรุงเทพ
อืม
เออเอาบางคนจะได้ขึ้นมาเห็นบ้านเห็นเรือนก็คือสิมาช่วงนี้ล่ะ
ครับ
ครับ
ปู่ขาวให้โชค
อืม
อืม
ก็พอได้กินได้อยากไปเนาะ
แม่นแม่น
ถึงเฮาบ่ร่ำบ่รวยก็พอได้กินได้ใช้นำเพิ่นไปก็ดีแหละแม่นบ่
ครับ ครับ
ครับ
เออก็ดีกว่าสิไปหิ้วปูนตากแดดอยู่วะ
อืม <laughs> ในในความรู้สึกตอนนี้ หลังจากที่เลขออกไปแล้วคืนหนึ่งเนาะ
ครับ
เมื่อคืนนี่เพิ่นก็มาเข้าฝันอยู่ในเนาะ
มามามา
ถ้าเป็นปูขาวเลยเนาะอาจารย์
ครับมาต้องผม
มาต้อง เดี๋ยวเล่าความฝันให้ผมฟังหน่อยครับ
อืม
อาจารย์
คำขวัญเนี่ยคือเลขออกไปวิทย์เนาะ
มื้อคืน ครับ
เออเลขก็ออกมื้อวานที่นี่มาเมื่อคืนนี่สี่ทุ่มห้าทุ่มพอบ่ได้นอนเด้อ
ครับ
เออ มันเป็นกังวลมันเป็นหงุดหงิดในตนในโตนี่
อืม
บัดนี้ไปว่างหัวลง
ครับ
เทียบไป
อืม
ก็ว่าเพิ่นมา
เพิ่นมาหา
มากับคนคนนั่นก็เสียบ่ใส่
ครับ
พอสังเกตว่าคันเบิ่งบ่ผิดก็ว่าแม่นมาอยู่บ้านนี้ทันอยู่
อืม
คือสิเป็นผู้ใหญ่เก่า
อื
อืมผู้ใหญ่บ้านคนเก่านั่นนะ
ม ครับ
ครับ
มามามาเพิ่นว่ากินเพิ่นไปแวะกินของอาหารนำเขาก่อนกินข้าวนำเขา เข้าไปเขาจัดโต๊ะไว้สองโต๊ะก็ได้ไปกินนำเขา
อืม ครับ
อืมแต่ว่าที่นี่กินกินนำเขาแล้วก็บ่ถึงขั้นอิ่ม
ครับอาจารย์
เขาก็บอกว่า มีค่ารถกลับบ้านบ่
อืม
อ้าวกูสิค่ารถกลับบ้านไปไสในคำขวัญ
ครับ
เอออย่าปกติแล้วก็สิบ่ทันอยากเว้า
อืม
เขาก็เลยว่า เออ ดีแล้วล่ะส่งค่ารถแล้วเนี่ย
อืม
อืมสิฮอดบ้านบ่แล้วเขาให้ส่ำนี้เขาว่า
อืม
บ่ฮู้ผมก็ว่าผมย่างกลับได้นะบ่ต้องส่งค่ารถผมดอก
อืม
อ่าแต่แต่แต่เพิ่นอยากส่ง
ครับ
แต่เขาอยากส่งครับ
โอ้
เขาก็ส่งให้ผมมาแล้วค่ารถแต่เมื่อคืน
อืม
ส่งให้แล้ว
จักบาทล่ะครับ
แต่มันก็บ่ได้เป็นเงินเป็นทองเด้
ครับ
อ้าวเป็นหยังล่ะครับ
เขาเขียนใส่กระดาษเขาบอกว่าสิขึ้นรถเอาบิลนี่ไปยื่นให้เขา เออเขาก็ให้ไป
อืม ครับ
อ๋อ
บาดนี้ในนิมิตคำขวัญก็สังเกตว่ายืนข้าวเดียวรถมาอีหลีครับ
อ่า
อืม
รถไปรถบัสห่างๆอ้ายสีก็บ่ขัวเหมือด
ครับ
ก็ได้ขึ้นนำเขา
อ่า
เออ บาดนี้ในนิมิตคำขวัญว่าจำบ่ได้หม่องสิลง
อืม
ครับ
เอ๊ะเขาว่าลงลงลงตาลงฮอดบ้านแล้ว
อืม
เอาเอาเอากลับไปคืนเด้อเอาไปไว้
ครับ
ถ้าใช้ไปใส่มาใส่ทีหลังมันสิบ่ได้ยากเขาว่า
อืม
ครับ
อืมในบิลมันก็มีหมายเลขนะ
อืม มีหมายเลข
ที่ว่า
หือ เห็นแล้ว
เห็นแต่ว่าจะอย่าท่านให้พ่อเว้าหรือว่าอย่าให้เปิด
เว้าซา
อืม
เผยเถอะเนาะ
มันจังซี่นี่คือ เอฟซี
ครับ
มาฮอดนี่แล้วมันก็
อืมอย่า
อันนี้บ่อยู่แล้วล่ะครับอาจารย์
เอาไว้เผยอีกหน่อยหนึ่งบ่ รึจั่งใด
ฮะ
เอาไว้เผยใกล้ๆมื้อเนาะ
อ่า แม่นเพราะว่ามันมัน
อ่าไว้เผยใกล้ๆมื้อ
มันสิไปใหญ่เออมันสิซื้อบ่ได้มันสิ
มันสิซื้อบ่ได้ว่าซั่น เออ
เอาเอาไว้ก่อนว่าซั่น
เมี่ยงกันหลาย
เออ
เออ
มันสิมี มันสิ
เสียงส่วนใหญ่เขาว่าเอาไว้
หลาย
ครับ
ก่อน
เออ
เออ
เอาไว้ก่อน
เฮ็ดจั่งใดก็บ่เพิ่นเพิ่นบ่ให้ปิดบ่ให้บังดอกบ่ให้
อืม ๆ ๆๆๆ
ตัวพี่ตัวน้องมีจั่งใดก็บอกกันไป
ครับ
ครับ บ่ทันถึงเวลาเนาะ
เออ บาดที่นี่ให้ไว้แล้วก็แล้วแต่บุญบารมีแล้วแต่วาสนาไผมันเนาะ
เดี๋ยวเอาไว้ใกล้ๆมื้อ อืม ครับ รึว่าเอาไว้แก้บนก่อน
เออ
ไผสิร่วมแก้บนก็
ก็ก็ว่านั่นล่ะมื้อนั้นคือมันคน
เด้อ
แก
สิมาหลาย
แก้บนในโทรศัพท์นำไหนอย่าลืม
ครับ เออ
อืม
ไสล่ะโทรศัพท์ร้างบ่หนึ่งนี่
เด้อ
อืม
ไสล่ะเอามาเบิ่งก่อนน่ะ
อืม
ไผเอามาให้เบิ่งแหน่ มาให้เบิ่งแหน่
แย้มๆแน่บ่ได้บ่มีเลขหยังแน่
เออ เอ่อ ไผ นี่เด้อนี่โทรศัพท์
งวดนี้นะ
โทรศัพท์อาจารย์แมวนี่ นี่นี่ เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไผสิเป็นเจ้าภาพ
เดี๋ยวกำลังเว้าอยู่
ไผสิเป็นเจ้าภาพ โทรศัพท์
มันในในเลขเลขในบิลนั่นมีจักโตอาจารย์
เออ
อืม
ในในบิลน่ะมีจักโต
อย่าเพิ่งเด้อ
เลขในบิลที่เขาว่าให้ไปขึ้นรถขึ้นเรือเอาบิลนั่นยืนเลย
อ่า
เออ
เออบ่มีไผหารว่าดอกเขาว่า
อืม ๆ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 
คือเดี๋ยวสิบอกคร่าวๆเด้อ
ครับ
ลงโตสุดท้ายมันคือสิเป็นหนึ่งนะครับ
เป็นหนึ่งนะ
หนึ่ง มาอีกแล้ว
เผยแล้วเด้นี่
อ้าว
เลขจั่งซี้นี่
แค่นั้นเอง
เลขจั่งซี้
อืมเนี่ย
อืม
นี่จั่งซี้ นี่จั่งซี้
จังสี่
เออ จั่งซี้เออ
อ่า
เด้อ
อา ครับ
อ่า
เออเอาเอาไว้สองตัวเอาไว้ที่หลังสักก่อน
เอาไว้ทีหลัง
เออเอาไปส่ำนั้น
อ้าวเผยแล้ว
เอาสำนั่น
ก่อนละ
เผยแล้วนะครับ
ละเอา
ถือว่าเผยแล้ว
สำนี่ก็ถือว่าดี
ถือว่าเผยแล้วนี่
เอาที่มันยืนตัวเนาะ
อ่าไอ้หยังก่อนสุคนสุรินทร์เมื่อกี้ว่าหยังก็
นี่จั่งซี้ครับนี่ครับ
บอกอ่าแม่ไอ้นั่นเข้าใจอยู่ไอ้ที่ว่าโทรศัพท์ของอาจารย์อืมเออ
เออ เออ โทรศัพท์เบิ่งโทรศัพท์อาจารย์นี่เบิ่งนี่ ผมสิให้เบิ่งนี่ เบิ่งนี่เคลียร์นี่
เออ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 แกแกอยู่นี่นี่เออ
เนี่ย เออนี่เบิ่ง
เท่เออเท่
โทรศัพท์รุ่นตั้งแต่ผมกำลังเกิดตัวนี้
เออ
เอฟ ซี ท่านไหนเบิ่งแล้วอยากสิซื้อให้อาจารย์
เออ ครับ
ฟ้าวเว้าเด้อ
ฟ้าวทักมาเด้อฟ้าวทักมา
อ่าถ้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 าซ่านี่อาจารย์สิว่าเองเลย
เออ สิว่า
โทรศัพท์นี่มันก็บ่แพง
เออ ครับ
เนาะมัน
ครับ
แม่น
บ่แพงไหน
บ่แพ้
ครับ บ่แพง
ไปซื้อร้านใดก็ได้นี่
ครับ
ครับ อา
อื ม
ไผสิซื้อส่งมากับพาวเด้อ
แต่ตอนนี้ตอน
เออ
ไผสิเป็นเจ้าภาพกะพาวเด้อครับ
ตอนนี้อาจารย์ บ่ท่านได้ซื้อ
เออไปขอซื้อเขาสาเฮ็ดจังไดเขาก็ให้
เออ
อ่าอ่า
เอา
ขอซื้อแหน่หกสิบเอ็ดบาทเด้อ
หกสิบเอ็ดบาท
ฮะ
ขอซื้อโทรศัพท์
ขอซื้อแน่
ได้
แน่หกสิบเอ็ดบาท
โทรศัพท์เครื่องนี้นี่บ่
เครื่องนี่
หกสิบเอ็ดบาท
เออ
หก
ไม่
ถ้าเกินนั่นอย่าเอา
สิบเอ็ดบาท
ถ้าเกินนี่อย่าเอา
อืม
เออ
อ้าวครับผมอ่า
เอาละ
เออ
พี่น้องไปซื้อให้แน่เด้อไปซื้อให้อาจารย์เราแน่
อาจารย์เผยมาแล้วเด้อครับเด้อโทรศัพท์ซื้อให้เล่าเด้อหกสิบเอ็ดบาท
อ่าเราถ้าถ้าเกินหกสิบเอ็ดอย่าอย่าซื้อนะ
พอสิ
บ่ต้องซื้อบ่เอา
อ่าผู้ใดซื้อได้หกสิบเอ็ดฝ่าซื้อ
เพิ่นบอกว่ามันบ่แม่นของแท้
พาวซื้อ เออ
ครับ
เออถ้าราคาเกินนั่น
อ๋
อืม
บ่ให้เอา
อ
ถ้าราคาเกินนั้นอย่าไปซื้อ
เอามาก็ใช้บ่ได้เพิ่นว่า
ครับครับอื
อ๋อ โยนทิม
ม อืมอืมอืมเอา
เออ
เด้อ
ครับ
นะครับครับผมอืม
เป็นจังซั่นเอง
เออ จังสั่นเอง
อ่า
อืม
ครับ
ครับผมครับ
โทรศัพท์เครื่องนี้ เอาไผสิเป็นเจ้าภาพโทรศัพท์เครื่องนี้พาวทักมาครับผม
อ่า อ่าเผาทัก
พาวทักมาเด้อ
เออถ้าบ่มีคน
ไล่สดจะบ่ไล่สดมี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 คน
ไล่สดครับผม
ถ้าบ่มี
ทักบ่ช่องนี้
ทางช่องคนสุรินทร์ทีวีเอาพาวทักมา
คนรับปาก หรือบ่มี
ให้
ครับผม
คน
เวลาจักมือสาคนสุรินทร์
เออ
อนุเคราะห์ก็บ่เป็นหยัง
อืมอืม
เออ
เออถ้าผู้ใดเมตตาสงสารอนุเคราะห์ก็ซื้อมาให้
เอาเอาบอกเบอร์โทร
อืม
ถ้าบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังจาน
เพื่อ อ่า
เออ
แมวไปหาซื้อเองก็ได้
สิไปหา
ราคาแค่หกสิบ
หกสิบเอ็ด
ซื้อเอง
เอ็ดบาทหนึ่งเนาะ
บาท
หกสิบเอ็ดบาทราคานี่
อืม อ่า
อืม
พาไปหาซื้อครับผม
เอาเบอร์โทรเบอร์โทรเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นอ่าอยากสิติดต่อมาเว้าเลย
อ่า ศูนย์หกหนึ่ง
หกสามห้า
หกสามห้า
ศูนย์หกศูนย์สาม
ศูนย์หกศูนย์สาม
เอาที่ขึ้นให้เราบ่
ขึ้น เดี๋ยวผมขึ้นในนี้ให้
อ่าขึ้นอยู่ในหน้าจอให้
อ่า
อ่า
เดี๋ยวขึ้นให้ครับ
อืมอืมอืมท่านผู้ชมท่านไหน
อืม
ก็อยากสิซื้อ
แต่พอว่าคันมันสิไปขึ้นในจอมันก็เป็นสิ่งที่บ่ดีปานใด
ครับ
อ่าบ่เองบ่อยากบ่อยากให้เดือดร้อน
เออ
ขานอกเนาะ
ครับ
ถ้ามันบ่มีอีหลีก็บ่ต้องขึ้น
บ่ต้องขึ้น
พอไปซื้อเองก็ได้ดอกหกสิบเอ็ดบาท
เดี๋ยวพอสิไปซื้อเองหกสิบเอ็ดบาท
บอกคนคนเขาอยากเบิ่งดวงเบิ่งหยังนั่น
บ่เอา
เอาบ่เอาเอาเอา
เออห้ามเด็ดขาดถ้าสิเอาขึ้นหน้าจอปล่อยออกไปต่างถิ่นต่างตำบลพอบ่เอา
ห้ามเด็ดขาดเอา
ครับ
จากหรือเขา
อ่าบ่เอาบ่เอาบ่เอา
เออบ่เอาบ่เอาบ่เอา
อ่า
อ่า
เอาบ่ขึ้นบ่ขึ้นเนาะ
เทิงสิบ่เอาก็เทิงสิบ่ให้โชคนำใด
ฟังแล้วเว้าฟังแล้วเว้าฟังแล้วเว้าอย่าสวน
อืมอืม
เออแบบนั้นพอบ่เอา
อืมอืม
บ่อยากไปกวนพี่กวนน้องบ่อยากรบกวน
ครับ อ่
อืม
หานังเทียมันเข้าหูเขาออกไปนอก
า อืมมัน
ตำบลนอกอำเภอ
มันเป็น
ครับ
มันเป็นสิ่งที่บ่ดี
สิ่งที่บ่ดีเนาะ
อ่า
อ่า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 ครับผม
เด้อ อ่าแทนที่ผู้ขาวเพิ่นบอกว่าแทนที่หมู่เฮาสิซอยเหลือญาติพี่น้องก็สิไปคล้ายๆกับ
อืม รบกวนพี่น้อง
รบกวน
อืม
เด้อบ่เป็นหยัง
ครับผม
ครับ
ครับ
เออพร้อมทั้งคนสุรินทร์ทีวีก็
ครับ
ขอบคุณมากๆเลย
ครับผม
ครับ
อ่าบ่ต้องเดือดร้อนบ่ต้องเอาขึ้น
ครับ
ครับ
หมู่เฮารอถ้าเอานำเพิ่นนั่น
ครับ
เฮ็ดจั่งใดก็ได้เฮาก็จั่งค่อยจกผู้ละห้าร้อยเฮาก็ได้ดอก
อืม
ครับแม่น
ครับผม
เนาะ
อ่าอ่าได้ได้
ครับแม่นครับ
อืมแต่ว่ามันสิไปซื้อหม้องใดได้ถึงปุ่มกดนี่เราว่าหกสิบเอ็ดบาท
ได้เลย อืม
เออ
ไปซื้อบ่ได้
ซื้อบ่ได้ครับ
อืมแต่เราว่าได้ได้
อืม อืมอืมอืม
คือในบิลที่เพิ่นให้เดินทางเพิ่นก็ให้เอาต้นนั้นไปอ้าง
อืม
ครับ
อืม
อืม
คือกัน
อืม ครับผมขอบคุณหลายๆครับอาจารย์แมวครับผมคัรับสวัสดี
คร บวันนี้อยู่ดีมีแห้งเด้อทำมาหากิน
ครับผม
ครับ
ก็ให้เจริญรุ่งเรืองให้รวยรวยสุขคน
ครับครับผม
อ่าญาติพี่น้องก็ดี
อ่า ครับ
บุญบารมีของปู่ขาวนำปกปักรักษาอ่าลูกเต้าเล่าหลานได้กินได้อยากสุขคนเด้อ
ครับผมครับ
อ่ามีน้อยก็กินเพิ่นไปน้อยซะก่อน
อืม
แต่คือเวลาเพิ่นเข้ามานั่นล่ะเนาะเพิ่นก็เว้าว่าคอยหิวมันก็เต็มเองดอกองค์
อืมอืมอืม
อืม
เออถ้าเฮาบ่ขี้คร้าน
ภาษาอังกฤษนี่อ่านว่า
อ่า
เออ
จั่งใดนี่หึ
ถ้าเฮานอนอยู่มันก็แห้งล่ะครับองค์
อิหยังนี่